สวัสดีครับก็ผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาข้อมูลเหรียญกันนั่นเองนะครับผมวันนี้เป็นวันพุธนะครับผมก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญต่างๆนะครับผมที่ผมจะมานำเสนอนะครับผม ตัวต่อมานะครับผมนั่นก็คือ ETH หรือ Ethereum นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นเหรียญอันดับที่สองของโลกณปัจจุบันนะตอนนี้นะผมว่าทำไมเนี่ยมันถึงเป็นอันดับสองและทำไม มันถึงต้องใช้มันถึงต้องมีนะครับผมอ่ะโอเคก็ก่อนเลยเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะสนับสนุนผมนะผมการคริปโตสแลชจอยตรงนี้ได้เลยนะครับผมทำให้ผมเนี่ยสามารถทำตรงนี้ได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะผมถ้าเกิดว่าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับผมก็ฝากแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่ สนใจนะครับผมมี แพลตฟอร์มนะครับผม Copy Trade นะครับผมนั่นก็คือ Bitget นั่นเองนะใครที่เทรดไม่เก่ง Bitget ช่วยได้นะครับผมอ่ะโอเค วันนี้เรามาคุยเรื่องว่า อะไรคือ Ethereum หรือ ETH นั่นเองนะครับผมซึ่งปกติแล้วเนี่ยทุกคนรู้จักอ่า Cryptocurrency นะครับผม Cryptocurrency ในสไตล์ของ Proof of Work นั่นเอง Bitcoin คืออะไรไปดูคลิปที่แล้วนะครับผมแต่คลิปนี้นะครับผมเราจะมาคุยเรื่องของ Ethereum กันซึ่ง Ethereum เนี่ยเขามองกันว่าเป็นการเงินของ ในอนาคตเลยอ้าวทำไมนั่นเหรอคือจริงๆแล้วเนี่ย ETH เนี่ยมันก็คือตัว Bitcoin นั่นแหละนะครับผมแต่ว่าเอาโค้ดทุกอย่างเนี่ยมา convert กันนะครับผมแล้วทำให้เกิดเขาเรียกว่าอ่า infrastructure ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับผมและสามารถเอาไปใช้อย่างอื่นมากกว่าเป็นการใช้เงินตรานั่นเองนะอ่ะเขาบอกว่านี่คือ beginner guide อ่า beginner guide อ่าตรงนี้เขาก็คุยกันว่าอะไรคือ cryptocurrency อันนี้เราก็คุยกันไปแล้วนะผมแต่ว่าผมจะ recap อีกนิดหน่อยนะครับผมก็คือว่า เราเริ่มต้นด้วยปี สองพันแปด ที่ Bitcoin นั่นเองแล้ว Bitcoin นั้นก็สร้างอ่าพวกอ่า financial ก็คือการเงินอะไรต่างๆเนี่ยขึ้นมานะครับผมแทนที่อ่าพวก PayPal พวก Alipay อะไรพวกนี้มาโดยที่ว่าตัวเนี้ยไม่มีตัวกลางนั่นเองนั่นนะครับผมแล้วอะไรคือ blockchain blockchain ก็คือเป็น Database ที่ใช้ transaction นั่นเองก็คือเป็นตัวจัดการ transaction นะครับผมก็คือพวกธุรกรรมต่างๆอะไรพวกนี้เขาจะมีการเปิดหมดแล้วก็มีการตรวจสอบในระบบต่างๆนะครับผมแล้วทีนี้ อะไรที่มันแตกต่าง ระหว่าง ETH และ Bitcoin นะครับผมปกติแล้วเนี่ย ETH นะครับผมสร้างตอนอ่า สองพัน สิบห้า นะครับผม eth เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจาก Bitcoin โดยที่ว่ามีความแตกต่างกันก็คือว่า Bitcoin เนี่ยใช้เป็นเพียงแค่เงินเท่านั้น แต่ Ethereum สามารถเขียนโปรแกรมบนนั้นได้นะครับผมก็จะเห็นว่าเขียนว่า but Ethereum is programmable อ่า ตรงนี้นะครับผม แล้วเขาก็จะสามารถปล่อยออกไปนะครับผมเป็นแบบ decentralized ได้ อ่ะ โอเค อะไรที่ Ethereum นั้นใช้งานได้นะครับผมก็เป็นการเงิน อ่า การเงินแน่นอน แล้วก็มี อ่า เรื่องของความปลอดภัยหรือความ อ่า เป็นส่วนตัวของอินเทอร์เน็ตนะครับผม เป็น พี ทู พี Network นะครับผมก็คือ หนึ่งต่อหนึ่ง อ่ะ เนี่ยที่ผมเคยคุยกันไว้นะครับผม Censorship Resistant ก็คือไม่มีการเซ็นเซอร์แต่อย่างใด อ่า มีการ อ่า การันตีเรื่องของการซื้อขายอะไรพวกนี้ และสามารถสร้าง Product แล้วก็สร้างทุกอย่างได้นั่นเองนะครับผม ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ก็อันนี้ก็เป็นสถิติอะไรพวกนี้ก็ค่อยไปดูทีหลังนะครับผม แล้วทีนี้สิ่งที่สร้างขึ้นมานะครับผมก็คือมันเร็วกว่าและถูกกว่า ถูกกว่าจริงเหรอวะ <laughs> อันนี้น่าคิดนะ ว่า Ethereum เนี่ยมันหนึ่งเวอ่ะ อ่า อ่า ค่อยๆคุยกันเรื่องของ gas fee อะไรพวกนี้นะครับผม อ่ะ โอเค ก็ว่ากันไป ซึ่งตอนนี้นะผม สองพันสิบ เนี่ยก็ Investor อ่ะ พวก Investor อะไรพวกนี้มา สองพันสิบสี่ ก็มี Developer มี อ่า บริษัทต่างๆเข้ามา และปัจจุบันนะผม พวก Artist พวก Musician อ่ะ พวกนักดนตรี พวก อ่า นักขายงานเขียนอะไรพวกนี้ เกมอะไรเงี้ย ก็เข้ามาสู่อุตสาหกรรมของ eth แล้วนะครับผม นี่ ก็อะไรคือเหรียญ Ethereum อ่ะ เริ่มต้นเนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า DeFi เกิดขึ้นนะครับผม DeFi เนี่ยเกิดจาก eth นะครับผม ที่มี Network และบอกได้เลยว่าสามารถ เอ่อ ใครๆก็สร้างเหรียญลูกกันได้ อ่า ตรงนี้แหละนะครับผม คือเป็นแหล่งกำเนิดของ DeFi DeFi คืออะไร Decentralized Finance นั่นเองนะผม ก็คือเป็น Finance ที่ไม่มีส่วน อ่า ตรงกลาง พวกเหรียญมีม พวกอะไรพวกเนี้ย หรือบริษัทสตาร์ทอัพอะไรอย่างเงี้ย อยากจะขายหุ้น แต่ว่า เฮ้ย อยากจะสตาร์ทอะ แต่ว่าไม่มีคนลงทุนอะ แต่ว่าเวลาเราลงทุนอะไรพวกนี้นะผม เขาก็จะต้องไปติดต่อการค้า ต้องนู่นนี่นั่น คือ แล้วไงอะ มันมีข้อกฎหมาย มี อุ้ย สารพัดเลยนะผม แต่ DeFi เข้ามาช่วยตรงนี้ นั่นก็คือเราสามารถเก็บเงิน เก็บเงินมานะผม สามารถ อ่า ลงทุนเปิดขายเหรียญ หรือ อ่า กำหนดทิศทางก็ทำตัวเหมือนหุ้นได้เหมือนกัน ถูกไหม นั่นก็คือ อ่า ใช้โทเค็นเนี่ยในการโหวตในการอะไรพวกนี้นะผม ในตัว DeFi นั่นเอง ก็คือกำเนิดขึ้นมาจาก eth ตัวนี้นะครับผม แล้วใครเป็นคน run ETH นะครับผม เขาก็ได้บอกว่า ETH เนี่ยไม่มีวันถูกปิดอ่าดาว downtime อะไรพวกนี้นะผมไม่มีเพราะอะไร เพราะว่าอ่าคน run node เนี่ยก็เหมือนกับอ่าคน run node ใน Bitcoin นั่นเองนะผมคือคนที่อ่าเข้ามาใน pool ตรงนี้ก็จะมาขุด ETH นั่นเอง ใช่ไหมเออก็คือเขาใช้อ่าพวกสิ่งที่เรียกว่า node มาเนี่ยเชื่อมต่อกันแล้วก็มาตรวจสอบกันนู่นนี่นั่น จนทำให้มันเกิด Decentralized นั่นเองนะครับผม คือตามสไตล์บล็อกเชนเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ แล้วอะไรคือ Smart Contract Smart Contract เนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือเราสามารถสร้างแอปนะครับผมบน network นี้ทำให้เกิด DeFi ทำให้เกิด อุ้ย หลายสารพัดเลยนะครับผมโดยใช้การตรวจสอบธุรกรรมบน ETH นั่นเองนะครับผมนะเราก็ว่ากันไปนะแล้วก็จะมี innovation นู่นนี่นั่น อ่ะโอเค ก็ว่ากันไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวของเว็บสามนั่นเองนะผมซึ่งเว็บสามเนี่ยที่เราเจอกันมานะผมนู่นนี่นั่นโอ้ยสารพัดสารเพนะผมก็เกิดจากการสร้าง Smart Contract นั่นเองนะผม Smart Contract เนี่ยทำให้เราเนี่ยเกิดแอปต่างๆนะผมเขียนโปรแกรมขึ้นมาบนนู่นนี่นั่นได้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือเว็บ สามจุดศูนย์ เว็บ หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือปกติ read only ก็คือเราเปิดปุ๊บแล้วเราไม่มีการ interact ก็คือเหมือนกับแบบเพจโง่ๆเลยนะผมอ่านได้อย่างเดียวอย่างเว็บข่าวเว็บอะไรพวกเนี้ยสมัยก่อนก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมแต่พอเมื่อเว็บ สองจุดศูนย์ เว็บ สองจุดศูนย์ เนี่ยมันก็คือการอ่า interact กันถูกไหมส่วนเรื่องของเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยมันจะมีเรื่องของเอา สองจุดศูนย์ เนี่ยมา adapt ใช้นั่นเองนะผมก็คือเราสามารถมีธุรกรรมได้ เรามีสร้างแอปได้ เรามีอวตารข้างในนั้นก็เหมือนแบบอ่า Ready Player One นะครับผมใส่แว่นนู่นนี่นั่นอ่าสารพัดอันเนี้ยเราจะมีเรื่องของการที่ว่าเราเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมกับการอ่า drive ในตัวเว็บนั้นๆด้วยนะครับผมอย่างเช่นการโหวตการสร้าง governance อะไรพวกนี้นะครับผมนะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของเว็บ สามจุดศูนย์ ที่เจ้าตัวของ ETH เนี่ยได้บิวขึ้นมานะครับผมอย่างเช่น เอ็น เอฟ ที อ่าสร้างขึ้นมาขายของได้เลยนะครับผมเรามาดูส่วนของ white paper กันบ้างนะผม white paper เนี่ยก็จะเป็นทางเทคนิคนิดหน่อยนะผมแต่ว่าผมก็จะอ่าเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะมาดูการเรื่องของอ่า Bitcoin Transition นะครับผมก็คือเอา Bitcoin เนี่ยมาสร้างเป็น ETH กันยังไงนะครับผมก็อย่างเจ้าตัวนี้นะผมเขาก็อธิบายว่าโครงสร้างของมันเนี่ยจะคล้ายกับเจ้าตัวของ Bitcoin เลยนะครับผมแต่ถูกเพิ่มเข้ามาว่าอ่าเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง state นะครับผมก็คือ state หนึ่งเนี่ยก็มีข้อมูลเข้ามามี transaction มี sec อ่า signature นะครับผมจ่ายให้ใครนู่นนี่นั่น แล้วก็มี state ที่ถูกบันทึกมา หนึ่ง อันนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของโค้ด ถ้าจะให้อธิบายทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวแตก <laughs> นะครับผมก็อันนี้ก็เป็นการขุดนะครับผมวิธีการขุดเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัวของอ่าบิตคอยน์นะครับผมแต่ว่าใช้อัลกอริทึมต่างกันนิดหน่อยนะก็มีการเปลี่ยนแปลงตามเวลาตามช่วงนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่ามันแพงขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะ scale up ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม Merkle Tree Merkle Tree เนี่ยก็ คล้ายๆกันนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าไม่มีอ่าเขาเรียกว่า node node ที่เขาเชื่อมต่อกันมานะครับผม node เขาเนี่ย พอไม่เชื่อมเสร็จแล้วนะครับผมจะมี node อื่นๆเนี่ยจะมาเข้ามาเช็คแล้วก็มา hijack ตรงนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน ก็คือ node ต่อ node เนี่ยจะต้องต่อกันอ่าเหมือนกับ Bitcoin เลยนะครับผมซึ่งอ่าความสำคัญของเจ้าตัว ETH เนี่ย สำคัญก็คือ scalability นะครับผมก็คือ มันเป็น multi layer ก็คืออ่ามีหลาย ๆ ชั้นนะครับผมที่มีโครงสร้างเป็นแบบ hash นั่นเอง hash นี่ก็คืออะไรก็คือวงกลมล้อมรอบทำให้อ่าการขยายสเกลเนี่ยมีไม่จำกัดนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเค ก็อันนี้เป็น alternative blockchain application นะผมก็เป็นแอปพลิเคชันที่สร้างขึ้นมาใน Ethereum นะครับผมก็นั่นก็คือ Namecoin มี Colorcoin แล้วก็มี Metacoin นั่นเองนะครับผมก็ เป็นพวกนี้เดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกเอาทีหลังแล้วกันนะครับผมแต่ว่าอันนี้มันไม่มีความสำคัญ เจ้าตัวของ ETH เท่าไหร่นะอันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันของเจ้าตัว ETH นะครับผมเวลาเปลี่ยน state เนี่ยก็จะมีข้อมูลตรงนี้มาใส่อ่า transaction transaction เข้ามาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็โยนออกไปนะครับผมว่าใครได้อะไรมาบ้างนะครับผมเนี่ยก็เป็นโค้ดเนี่ยก็ง่ายๆเลยเนี่ย send tx อ่า tx ก็คือเป็น transaction dot value value ก็คืออ่าข้อมูลว่าเอ้ยมันเท่าไหร่อะไรยังไงอาหารกันไปก็ว่ากันไป อันนี้ก็ตามคำนวณนะครับผม เนี่ยอันนี้ก็ วิธีการรันโค้ดนะครับผมก็ง่ายๆเลยก็รันแบบ stack stack ก็คืออะไรก็คือชั้นแรกชั้น สอง ชั้น สาม ชั้น สี่ ชั้น ห้า ใช่ป่ะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เวลารันใช่ป่ะแล้วเอาผลลัพธ์เนี่ยก็ชั้น ห้า ลงมาชั้น สี่ ชั้น สาม ชั้น สอง ชั้น หนึ่ง ไปเรื่อยๆ จนถึงชั้นศูนย์นะครับผมก็อ่า memory ก็วิธีการเก็บ memory เนี่ยก็เป็นแบบ อ่าหมุนหมุนวนก็คือ สามารถขยาย array byte array ได้ อันนี้ก็คือเป็น เรื่องของทางเทคนิคแล้วแหละเออเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า Ethereum Virtual Machine Code นะครับผม หรือ อี วี เอ็ม Code นั่นเองนะผม ซึ่งเอาไว้แปลงพวกโค้ดที่เราเขียนเนี่ย ไปเป็นระบบของ อ่า อี ที ETH Ethereum นั่นเองนะผมก็คือเขาจะมี Solidity ในการเขียนนะอันนี้ก็เป็นการ mining นะครับผมเนี่ยวิธีการ mining ก็ ชัดเจนเลยนะครับผมก็คือว่ามาอันนี้ stage ศูนย์ stage ศูนย์ถ้าเกิดว่า apply transaction ศูนย์เข้ามาปุ๊บ แล้วเข้ามา stage หนึ่ง stage หนึ่งพอถูก apply เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ transaction หนึ่งเข้ามา stage สองก็วิ่งกันไปนะครับผมก็เวลามีการตรวจสอบอะไรพวกนี้ก็ apply พอ apply เสร็จปุ๊บสร้างสร้างบล็อกที่ที่ตัวที่ สอง ตัวที่ สาม มาเรื่อยๆ นั่นเองนะครับผมก็คือเอาว่าง่ายๆเลยเนี่ย เมื่อถูกการ apply เรียบร้อยปุ๊บใช่ไหม transaction ที่ n ลบหนึ่งจะถูกเข้ามาถูกสร้างบล็อกต่อไปและ pay reward pay reward ก็คือเป็นพวกแก๊สพวกอะไรพวกนี้ก็คือการขุดนั่นเอง พอขุดเรียบร้อยปุ๊บ เข้าสู่อ่า stage final พอ stage final เสร็จปุ๊บ สร้างมาอีกหนึ่งบล็อกนะครับผมก็เป็นอ่าบล็อกเนี้ยจะอยู่ในบล็อกเชนเลยอ่ะอันนี้ก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็น proof of work ที่อ่าเป็น step ตรงนี้นั่นเองนะครับผม เรื่องค่า fee currency ข้างในนี้นะครับผมเนี่ยมันจะมี สี่ตัวนะครับผมนั่นก็คือหนึ่ง wei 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 ก็คือตัวจุดต่างๆนะผมก็เหมือนกับพวกอ่าซาโตชินะครับผมอย่าง btc เนี่ยเรียกอ่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็เรียกว่าหนึ่งซาโตชิอะไรก็ว่าไปนะครับผมแล้วก็จะมีอ่าซาโบซาโบก็คือ สิบ ยกกำลัง สิบสอง นะครับผมแล้วก็มีไฟนี่ไฟนี่อันนี้ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะครับผมแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือ สิบ ยกกำลัง สิบห้า แล้วก็ถ้าเกิดว่าอ่าหนึ่งขึ้นมาใช่ป่ะก็คือทศนิยม สิบแปด ตำแหน่ง ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งอีเทอร์นั่นเองนะครับผมนะประมาณนี้เนาะอ่าโอเค เรื่องของอ่าการเติบโตนะผมเมื่อมีการขยายสเกลเกิดขึ้น การเฟ้อของมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับผมอ่าอย่างเช่นตอนแรกเนี่ยมันจะขึ้นมาอ่าเฟ้อหกสิบนะลงมาลงมาไปเรื่อยๆนะผมเป็นจนกระทั่งขุดครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอัตราเงินเงินเฟ้อเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ หน้าตากราฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็คือมันจะเฟ้อลดลงเรื่อยๆถูกไหมก็นอกจากนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมที่เป็นสาระสำคัญเนาะนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของทางเทคนิคอลที่มันจ๋าๆเกินไปนะครับผมแต่เราก็รู้กันไว้ว่าคร่าวๆนะครับผมว่ามันคืออะไรนะครับผมสำหรับในการที่ว่าเราจะลงทุนกับตัวไหนนั่นเองนะครับผมก็ใช้สติใช้พิจารณาดูนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าใครมาชวนลงทุนหรืออะไรเนี่ยเราก็เช็คก่อนนะครับผมถามไปเลยนะครับผมว่ามันคืออะไรถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงตรงนี้นะครับผมก็เราก็มองมองเลยว่าเฮ้ยแม่งมิจฉาชีพเปล่าวะอะไรประมาณนี้เนี่ยผมก็ เอาไว้สำหรับในการที่ว่าเราจะพิสูจพวกมิจฉาชีพนั่นเองนะเออระวังไว้นะครับผมเวลาเราลงทุนอะไรเงี้ยเราต้องระวังโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมถ้าชอบอ่าคอนเทนต์แบบนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็อ่าใครที่อยากจะคุยกันเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะผมลิงก์ใต้อยู่อยู่ใต้ description นะผมจะมีไลน์กลุ่มอยู่นะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ